ของรับไหว้ผู้ใหญ่วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ เลือกช็อปเป็นงานผ้าไทย ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ผ้าไทย ผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคลนทอมือนะคะ ย้อมสีจากธรรมชาตินะคะ สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆเนาะวันนี้ก็จะมีในเฉดของสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็ย้อมจากเปลือกมะม่วงเขียวเสวยนะคะ สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เส้นยืนเนาะเส้นยืนนะคะเราก็จะเปลี่ยนนะคะเป็นสีชมพูและทอด้วยสีเหลืองค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ สีชมพูค่ะ สีชมพูนะคะ ย้อมจากเปลือกผักส้มแซวค่ะแล้วนี่เลยคุณลูกค้าคะงานผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆเนื้อนุ่มพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ walk in มาที่หน้าร้านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ราคากล่องละ 280 บาท ราคากล่องละ 280 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะเรามีผ้ากี่สีนะคะ อยากดูอยากชมเพิ่มเติมคุณลูกค้าค่ะ 089 041 6008 คุณลูกค้าค่ะกดติดตามที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเบอร์โทร 0890416008 ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยอยู่ในปั๊มปตทค่ะอยู่ตรงข้างธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคุณลูกค้าค่ะราคานะคะเซ็ตละ 280 บาท คุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงนะคะผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกค่ะใส่กล่องสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 จ้าสวยไหมน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับช่องทางออนไลน์นะคะคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อ 10 กล่องขึ้นไปก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าต้องโอนครึ่งหนึ่งนะคุณลูกค้าค่ะโอนมาจาก 50% นะคะแล้วอีก 50% ก็สามารถเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะผลิตภัณฑ์ผ้าไทยเยอะแยะมากมายนะคะที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่เลยอันนี้จะเป็นมุมของฝากของชำร่วยนะคะเยอะเลยค่ะยินดีนะคุณลูกค้าค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยอยู่ในเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วไทยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะวันนี้ค่ะของรับไหว้ผู้ใหญ่ของรับไหว้ผู้ใหญ่เลือกใช้เป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยของขวัญของฝากของที่ระลึกของรับไหว้คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยขอบพระคุณค่ะ